เออไม่กูหมายถึงรหัสอะไร
สูตร
รหัส เอ้ยใครเปิดไมค์วะเดี๋ยวกูด่ามันหน่อยดิ
ใช่
ไอ้น้องเปิดไมค์หาเพื่อนเหรอครับ
<laughs> มันต้องไปเสียงสะท้อนด้วยไอ้เหี้ย
Hello everybody I love your mom yeah
เสียงเสียงเป็นโคตรกวนตีนเลย
<laughs> เอาละครับ
ไปเต้นไปต่อยมวยเปล่า
ต่อยมวยเฮียอะไรวะกูไม่ชอบ boxing กูชอบพวก ที่มันใช้ขาถ้าเป็นแนวเนี้ย
ก็มวยไทยไง
ชอบให้มันขาเป็นหลักพวก คาราเต้เทควันโดอ่ะ แม่งเท่ดิท่ามันสวย
อ๋อถ้ามึงอยากใช้ขากูให้มึงใช้ขาได้นะเว้ย
ใช้ขาวิ่งเลยเนี่ยไอเกมเฮียเนี่ย
<laughs>
มวยไทยหรือว่ากวยไทย <laughs> เป็นประเทศนะเว้ย ศิลปะการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นแขนงไหนแม่งเท่หมดเลยอันนี้ก็ Five Nights โอ้ยนี่มัน Five Nights at Freddy's Pizza Party ปี้กระจายให้เสียงภาษาไทยโดย Google เพราะว่ากูใช้ Google แปลนั่นเองแปลไม่ทันด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยมัน มีใครอยู่ที่นี่เลยเนี่ยฉันควรจะเดินดูรอบๆสักหน่อย สภาพร้านก็ โอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ประตูมันติดออกไปไม่ได้อะควายเอ้ย อันนี้แปลอย่างโตตัวนะ
Hey! Oh! Oh, wow!
โอ้พ่อ
Wow, I didn't think you'd actually come here. That's amazing. Oh, yeah, don't worry about that door.
เดี๋ยวดออีซักว่ะ
It'll open
เหี้ยเดี๋ยวดอ
เออไม่ต้องกังวล
once
สตาร์คสตาร์คไอ้เหี้ยซักแม่มึงอะ
Well, <laughs> since you're here,
ก็คือ
might as well start working now. Don't worry, it's nothing too bad.
ว้าวเหี้ยอะไร
มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก
Begging to be cleaned up. I mean, it looks exactly like what a haunted building would look like, for God's sake.
อย่างที่นายเห็น ว่าที่นี่เนี่ย มันควรจะถูกทำความสะอาด สักหน่อยนะ บางที คุยตึกนี้มันน่าจะใกล้ถล่มแล้วนะเยแมลส์
You'll have to find some missing pizza boxes because someone
เออ นายน่าจะต้องหากล่องพิซซ่าที่มันหายไปแล้วแหละเพราะว่าเหมือนบางคนเขา
Pizza boxes are scattered all around the pizzeria, so you'll have to find them yourself.
รู้สึกว่ามันดีใน การที่จะย้ายมัน นะ
I'm sure you can complete the task without any issues. After all,
ฉันแน่ใจว่านายสามารถ
fit for this
ทำภารกิจนี้ได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไร เฮียตลกเฮียมาก
<laughs> Right? <laughs> Oh, yeah. I almost forgot,
ฉันลืมไป ถ้าเกิด ว่ามี
get a bit
animatronic เนี่ย ก็ให้รีบ
quirky at night, so
วิ่งเข้าไป
to hide
ซ่อนข้างในล็อกเกอร์นะ
lockers if necessary, but that's just a small detail.
แต่มันเป็นแค่รายละเอียดส่วนเล็ก
I'm wishing you the best. Don't get caught, and I'll see you later.
ๆแล้วเจอกันเฮ้ยเฮียแซบสแกกูหาพ่อมึงอันนี้กูโหลดเสร็จอยู่คนเดียวแหละก็คือเราก็ต้องหากล่องพิซซ่า16กล่องแล้วก็ จะเจอเรื่องแล้วก็ต้องซ่อนใน hard locker นะครับผม
เออมาดิน้องมาดิน้อง
เออวิ่งเก็บเลย
เอาไปไปเริ่มทำงานเริ่มทำงาน บาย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  stamina มันมีจำกัดวะเนี่ย
ไม่มีกูจำได้ว่าไม่มี
เอาเข้าทางวิ่งแม่งทั้งชีวิตเลยวิ่งแม่งทั้งชีวิตไปเลย
<laughs> วิ่งแล้วก็วิ่งไม่หยุดเลย
เฮ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ยโอ้กู เฮ้ยซ่อนดีสัตว์ แม่งวิ่งเข้าไปข้างๆตัวพ่อ
เอ้ยเจ็บ เฮ้ยเฮีย
โดนแล้วไอ้สัส
มันมาหากูแล้วไม่มีตู้ไม่มีตู้
อุ้ย พิซซ่าบ็อกซ์ วิ่งต่อไปไม่ไปตู้ต้องวิ่งต่อีไป
ล็อกเกอร์ไม่ม ไม่มีล็อกเกอร์ไอ้กู โอ้ยล็อกเกอร์โอ้เข้าน้ำเลยเออ
โอ้โห ไอ้เหี้ยมันใหญ่จังวะ
ว้าวไอ้เหี้ยเกือบโดน
ลองหาบ้ามึงเฮ้ยมันเหลืออีก3กล่องเว้ย นิดเดียวโหยมันจะใหญ่เหี้ยขนาดนี้เนี่ยอะ กี่ล้านเนี่ยเปิดร้านเนี้ยใช้งบกี่ล้านอะ
เหลือสองอันเหลือสองอัน
เออ
อ๋อทางนี้มีคลิปเอาด้วยคือห้องเหี้ยอะไร น่าจะเป็นเอ้ยเอ้าเชี่ยเพื่อนอ๋อแตกเพื่อนแตก
เอ้ย waiting for someone to revive ว่ะ
โอ้ยลองไปชุบเพื่อนนะครับ quest กูต้องไปชุบเพื่อน เฮ้ย
เฮ้ยปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ไม่เป็ดไม่เป็ด
เฮ้ยถ้าปิดประตูเรารอดปะวะ หรือว่ามันจะอ้อมไปอีกทางวะ
เหลืออันเดียวเหลืออันเดียวเหลืออันเดียว
ปิดไม่ได้ เฮ้ยกูเห็นกูเห็น
เฮ้ยโอ้ยนี่อ๋อ มันหานานมันก็จะอันนี้ให้เกมแม่งเจ๋งจ้าบ เฮ้ย ไม่เสียงมัน เนียบายมี
ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย
ต้องไปกด emergency switch 5 อัน 5 ที่
ตรงไหน
มันจะเป็นสวิตช์ที่แบบกูเคยเห็นผ่านอยู่
ว้าย
เฮ้ยเชียละ เฮ้ยวิ่งมาหาแม่มึง สับสวิตช์แล้ว เฮ้ย ปิดประตู สับสวิตช์ มันไม่ได้มาใช่ไหม
ว้ายตายแล้ว
ไหวตายแล้วพ่อมึง เฮ้ยเสียง
ทำไมมันไม่เข้าตู้
เฮ้ยเสียงมันใกล้จัง โอ้ยมันห้องภาค2นะครับ
เฮ้ยเจอแล้วเว้ยเจอแล้ว ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันใหญ่อย่างวะแม่งมีกี่ตัวเนี่ย
มีตัวเดียว
เฮ้ยเข้าตู้ดิเสียงแม่งใกล้มาก เยเดอเยเดอเดินผ่านเรื่องจริงผ่านจอไอ้สัตว์เยเดอ เยเดอกระเตยกระเตยกระเตย
ประตูแล้ว
ขาดอีก2อัน
แมวแล้ว แมวแล้วแมวแล้วแมวแล้วใช่กดปิดดิอ่ะ เฮ้ยสวิตช์มันปรากฏแล้วเพื่อน นี่ตรงนี้ตัวสุดท้ายตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วไอ้
นี่ไง
สับสวิตเซอร์แลนด์
ฮะ
โอเคงั้นเราก็ต้องอยู่รอดจนเวลาหมดสินะ ไปอยู่ไอห้องนี้ดีกว่าไอห้องที่มันมีประตูปิดอะ
แม่มึง
ไปแล้ว
ติ๊กเข้าตู้ไปติ๊กเข้าตู้
ประตูพามึงไม่มีไอ้เหี้ย
ไอ้มันมีตู้อยู่หลังห้องมีตู้อยู่หลังห้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยกูรออยู่กูรออยู่
โอ้เรียบร้อยหนึ่ง
อ่ะ
stage เย็นแม
โอ้ย่ ขายของเลย
อันนี้คือเราผ่านด่านแรกแล้ว
ตังค์ยังไม่มีเลยเนาะ
กูมีตังค์อยู่174 บาทซื้ออะไรได้ไหม ซื้อกับดักได้ ซื้อปืนได้ blaster มึงคิดว่ามันช่วยอะไรเปล่าวะกูไม่ซื้อหรอกกูเจ๋งพอ ไอ้กีตาร์เฮียมันตั้ง 4,000 โทเค็นกูว่ามันโหดสุดแล้ว
How do you turn this on?
โอ้ยมันเปิดสิ่งนี้ไงเนี่ย
Hello? Oh, okay. Hey, can you hear me?
ได้ยินชัดหรือเปล่า
Are you one of those pizzas? Perfect. Okay. I'm just letting you know that the power was cut off. Yeah.
นายจะต้องรู้ว่าตอนนี้
Noticed
พลังงานมันถูกตัดออกไป
the lights are off. But don't worry though, there's nothing to be worried about.
จริงๆมันพูดไวมากเลยนะเนี่ยกูแปลพลาดไปหลายจุดเลยเนี่ย
Everything's just, leave it. You're just gonna have to restart the power yourself.
ก็เราก็ ต้อง restart
I'm sure I can count on you.
power
It's nothing too complicated.
นะครับ โดยการ
<laughs>
เขาออฟโย
ไอ้ตู้
You'll have to locate all the
ขนมเนี่ยเราต้องมากด
in the back lot.
มั้งแล้วก็ต้อง ใช้
To do that, you'll have to collect
สายไฟ
wires to replace the old.
เราต้องเปลี่ยนสายไฟเก่า
Now, restoring the power is your main
ห้องน้ำแป๊บ
เพื่อที่จะ
because
ซ่อมแม่ง อะไร
the exit door
ประตูทางออกเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้
needs power. So yeah, you'll
พลังงาน
no worries. Fix those generators.
แต่นายไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลเพราะว่ากูแปลไม่ทันนั่นเอง มีตัวใหม่มาตัวหนึ่ง เราต้องหาสายไฟก่อนแล้วค่อยไปซ่อมเฮ้ยทำไมมันมืดกว่าเดิมเปล่าวะ ไอ้เชี่ยมัน
เออแม่งมืดกว่าเดิม
แม่งมืดกว่าเดิมเยอะเลยเนี่ย แล้วมันทำไมมันเงียบจังเลย แย่แล้วว่ะ แล้วกูไม่รู้ว่าแต่ละตัวมันมีความสามารถต่างกันเหมือนพวกเกมหลักหรือเปล่านะ
นั่นเด็ก
ก็ต้องลุ้นเลย เฮ้ยเฮียตกใจแม่ง เชลใส่ของแม่งคุยเอ้ยอย่ามาตั้งทำเฮียอย่างนี้แหละ ห้องน้ำแม่งมีเอ้ย
อ๋อนี่ไง
ตกใจ
ต้องเข้าไปคลิกต้องเข้าไปคลิก
ห้องน้ำแม่งมีเสียงน้ำหยดด้วย
ไอ้ติมวิ่งไปไหนแล้วอะ
หาเครื่องไง
กูเจอแล้วอีกเครื่องหนึ่ง
แม่งเดินผ่านไปทางผีเลย
<laughs>
เฮีย
อืม ไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียงเพลงในตู้เกมปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เข้าไปซ่อนดิอีสัตว์นะ
มันอยู่แถวไหนอ่ะ
บอกมึงเหมือนมึงรู้อ่ะ
<laughs> เผื่อกูไปเจอแล้วเจอมันไงอ่ะนี่ไงไอ้สัตว์อุ้ยแสดงว่ามีสองตัวเหรอ
โอเคซ่อมแล้วแล้วมึงเจอ chicken เหรอ
เออกูเจอกระต่าย
มันมีกระต่ายแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก่อนนะเนี่ยนี่มัน jump scare เราอะไม่รู้มันอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้ chicken jockey อ่ะ
เออ ชิคเก้นจ็อกกี้พ่อมึง
เฮ้ยกูเจอ chicken jockey
อยู่กับกูนี่ไงไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้เสียงโคตรหลอนอ่ะ
อุ้ยโอ้โหเฮ้ยแม่งเสือกเจอทางตัน
เฮ้ยกูอยู่แถวมึง
เฮ้ยตินตินตินมันบักอยู่ไอ้ตินมันบักอยู่
มึงข้ามมาข้ามมา
ไอ้ตินมันบักอยู่
ข้ามมาข้ามมา ข้ามมานี่ข้ามมานี่
ไอ้ตินเข้าไปดิมึงเข้าไปดิ เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วตินมันไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ยมึงจะหลบอ่ะพ่อมึงกูเจอชุบ chicken jockey ไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยตกใจ
<laughs>
เหี้ย
เฮ้ยเราเหลืออีกสองเครื่องเว้ย กูว่ามันต้องอยู่แถวไอ้ chicken jockey เนี่ยแหละไม่งั้นมันไม่เฝ้าไว้หรอก
มาแล้วเพื่อนมาแล้ว
เข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิ
<laughs> อย่าได้
ไอ้เหี้ยไก่
ไอ้ robot
ไก่กันเลย
<laughs> droid ไอ้เหี้ย droid
ไอ้เหี้ย
มันตามกูอยู่
ไอ้ robot robot droid droid
ไก่กะลี
ไก่กะหรี่มาก เฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้สว่างแล้วนะ
ทำไมมันสว่างทำไมอ่ะ
แต่อ๋อตอนนี้อันนี้ไปแล้วอันนี้ไปแล้ว
อ๋อ ซ่อมแล้วมันเลยสว่างแน่เลย
<laughs> มึงจะเดินไปเดินมาทำไม
อันนี้มันกลับทางเดิมไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เออทางเดิมทางเดิม
มันแวร์มันอยู่ไหนอ่ะสายไฟเยอะชิบหายเดินไปเนี่ยวิ่งหนีผีเนี่ย
เอ้ยกูเจออีกที่หนึ่งแล้วแต่กูไม่เจอสายไฟอ่ะ
จะโดนช็อตหัวหรือเปล่าไม่รู้ สายไฟเก็บไปแล้วสายไฟเก็บไปแล้วตอนนี้เหลือซ่อมเครื่องแล้ว
อ๋อซ่อมไงวะ
อีกสาย
กระต่ายกะลี เฮ้ยไอ้เหี้ยกระต่ายแม่งกัดกระต่ายแม่งกัด เฮ้ยกูเจออีกทีนึงแล้ว
โอ้ Let's go เฮียน่ากลัวชิบหายไอ้เฮียนี่ก็ตายไม่พักเลย
<laughs> เอ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่ทางนี้
เครื่องปั่นอยู่ไหนเครื่องปั่น
ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้
ปั่นอยู่ไหนพาไปเฮ้ย
เหี้ย
อ้าวเออ
เย่เย่ซอยซอย
<laughs>
ซอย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 หลบตู้ก็รอดแล้วป่ะ
อืม
แต่ตู้มันไม่ได้มีครบไปทุกคนเอ้ยเราไปห้อง เฮ้ยมันมา ไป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 เราไปห้องอันนั้นห้องปลอดภัย ห้องปลอดภัย
กูหลบตู้อยู่
เหี้ยวิ่งโคตรไวเลยไอ้สัส
ชิคเก้นจ็อกกี้ไอ้เหี้ย มันวิ่งเหมือนมันรู้อะเหมือนมันรู้มืออะ มันวิ่งเหมือนมันรู้มือเลยอะ
เสียงอยู่ใกล้ๆด้วยไอ้มาเร็ว
ไม่กูแอบอยู่ในตู้
เฮ้ยเรา
อ๋อเออดีดีดี
เฮียมันเช็คคาเมล่าได้นี่หว่าโคตรเจ๋ง
อ๋อเออว่ะลืมไปเลยว่ามีไอ้เหี้ย
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวละ
ผ่านไปผ่านพ้นภัย ก็มึงมีแล้วเนี่ย 163เนี่ยมึงจะซื้อปืนมายิงกระต่ายปะล่ะ
เนี่ยมึงมีแล้วเนี่ยสองอันน่ะ <laughs> บลัสเตอร์มาแล้วไอ้น้อง เอ้าไอ้เหี้ยใช้ดีได้หมดเลยอ่ะไอ้เหี้ยจบแล้ว
ใจอ่ะแม่มึงเฮ้ย
100 100 <laughs> กูหมดเลย
เฮ้ยแต่รอบนี้แสดงว่ามี3ตัวมึงว่าตัวไหนวะเฮ้ยถ้าเป็นไอตัวจิ้งจอกแม่งวิ่งไวนี่หว่า
Oh, <clears throat> hey again. Great job on those generators. <laughs> You're a natural. I knew I could count on you.
โอเค แล้วมึงเป็นใครมาสั่งงานกูนะ
Something big between us.
อืม
All right, back to your tasks. All right, yes. So the same thing as the pizza boxes, there are some gift
มันก็เหมือนกับพิซซ่าบล็อกเลยแหละเนี่ย
around the pizzeria.
มันมีกล่องของ
You'll have to collect them and bring them back to
ขวัญ กระจายกระจายอยู่เราก็ต้องเก็บมาแล้วก็วางไว้ที่เดิมเหมือนกับกล่องพิซซ่า
you right to it. All right, see you soon.
เออเจอกันนะเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ตัว เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
เฮีย แล้วแม่งคืบคานแล้วแม่งคืบคานไง
เฮ้ยกูว่าเราแยกกันไปดีกว่า
กล่องของขวัญไว้
อ้าวไอสัตว์แล้วคือก็ต้องเอาไปวาง
อ๋อต้องเอาไปวางด้วยโอ้โหไม่ใช่ง่ายเลย
แต่ดีที่ว่าสว่าง
มาแล้ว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 
แล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอกล่อง
แม่งคานมาแล้ว
เฮ้ยแต่มันไม่เห็นกูเว้ยมันโง่ไง
ปูปิ๊บปูปี๊ปี๊บ เราต้องไปวางไหนวะนี่เหรอ
หน้าเวทีหน้าเวที
ตรงโต๊ะ เฮ้ยไอตินมีสองอันไอตินตรงนี้มีสองเฮ้ยไอตินเหลือตาปะ
ไปตินติน
นี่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 ไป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 
เฮ้ยตรงนี้นี่มีอีกมีอีกมีอีกอันนึง
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
เอาไปวางก่อนเอาไปวางก่อน
ปูปิ๊บปูปูปิ๊บปุ๊บ เออเย็ดแม่
โอ้ยเย็ดเค let's go
เข้าเลย เอามันเข้าด้วยกันได้เหรอ
เข้าด้วยกันได้พ่อมึงไงเฮีย
เอากูอยู่กับไอ้ตินอะ
เอ้ยกูออกไม่ได้กูออกไม่ได้ กูออกไม่ได้กูออก เฮ้ยว้า ออกเฮียตอนนี้ล่ะไอ้สัส เฮ้ย อ้าวแล้วทำไมกูยังไม่ตาย กูไม่ได้
เอ้ยมึงอยู่นิ่งๆดิ
เอากูนอกอยู่ปะเนี่ยทำไมกู โอเค
ใจน้องอยู่น้องอยู่เอ้ยปุ๊บปิ๊บปุ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บ
ปูพี่ปูปีไฟเอา
โอ้โหแม่งอยู่ข้างหน้าเลย เฮ้ยเสียงตายไง เฮ้ยเสียงตายเฮ้ยเสียงตายไง
กูได้ไหม โอ้ยเฮียมัน
เลี้ยวไหนวะเฮีย
ทำไมเลือดเหลืองอ่ะมันมีตายด้วยเหรอโดนบ่อยตายเหรอ
ไม่กูโดนสองรอบมันยังไม่ตายเลย
มาต้องโดนสามมามาต้องโดนสามหรือเปล่า
มันมีแต่น็อกไง
เหลืออีกหนึ่งกล่องเว้ย
ถ้าเข้าท่อก็รอดปะ
รอดรอดรอด
ยกเว้นในตัวขาด
รอด เฮ้ยตัวขาดไม่รู้ว่ะ
เอ๊ะ
เล่นไม่ถึง
เออว่ะเฮียตัวคามันเอาไว้ แก้เรื่องท่อแน่เลย
เฮ้ยนี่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 ไอ้ติน
เออมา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 
ไอ้ติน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 นี่นี่ ไปไหนไปทางไหน
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
อ๋อเนี่ยกูเห็นกล่องแล้ว หึ
ตายแล้วเว้ย
เฮ้ย
โอ้โหอุ้ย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 
เฮ้ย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 นี่เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย โอ้โหสัตว์ก็น่ากลัวอะไร ไอ้สัตว์ก็น่ากลัวอะไร โอ้ยเหี้ยดีนะข้างหลังเราแม่งไม่มีท่อ
พิซซ่าเพชรมีชิกกี้
ไม่ไอตัว
ชิกกี้ว่ามึงชิคเก้นจ็อกกี้เปล่า
ชิกกี้
ตัวคานมันเข้าท่อได้นะเว้ย ตัวคานเข้าท่อได้กูเห็นกาตาเลยเมื่อกี้เออเมื่อกี้กูเห็นกาตาเลยอ่ะ
เห็นเหรอ เฮ้ยแล้วใครเปิด
อ่ะเปิด อ่ะ เอ้ยซ่อนตู้ข้างหลังซ่อนตู้ข้างหลัง
เฮ้ย สัตว์
เฮ้ย
เข้ากูอีกเข้าดิ
เฮ้ยทำไมเสียงมันเดี๋ยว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  เฮ้ย let's go ขยับ แม่งไล่กูสองตัวกูรู้แล้วไอตอนสุดท้ายมันจะนับเวลาแล้วไอ้นี่มันล็อกเป้าเราเลยอ่ะ
ต้องแอบตู้กูว่าต้องแอบตู้แอบตู้อย่างเดียว
อาจจะ
เออแอบตู้แอบตู้ดีแอบตู้ได้เลยอ่ะ
ห้องเราแม่งตู้เยอะด้วยพอแอบตู้สักพักนึงแม่งเดินมาเปิด อยู่ด้วย
เฮ้ยเออว่ะมันเปิดได้เปล่าวะ เฮ้ยตาต่อไปอาจจะมีตัวเปิดตู้ได้ก็ได้นะเว้ย
เหี้ยมาก
ไม่รู้ มันก็ต้องเฟดดี้แล้วเปล่าวะตาเนี้ย ทำไมเสียงมันเป็นอย่างนั้นอะ
ดูวิดีโออยู่เหรอโอ้โหนั่งแดกขนมอยู่ปะน่ะ
So alpha. Where? Hmm? Oh. Oh, we already done?
เออแม่งแดกอยู่แดกขนมอยู่
Okay. Wow, you're quick. Okay, well, time for the real deal. Your previous tasks were given to you to prepare you for this one, so listen carefully. You have
Confidential
those documents, okay? It is really important.
หาเอกสาร
เราต้องไปเอาเอกสารมา
Please don't look into them.
มันแปลกๆแล้วไอ้เฮียนี่มันไม่น่า ใช่พวกคนทั่วไปแล้วมันจะเอา
Not that it just
เอกสารนี้
last business partner was a pretty messy guy. Too messy. So,
เอกสาร 5ตัว
these documents are once again scattered around the pizzeria.
เท่ากับว่า มีไอ้พวกนี้อยู่ 5 ตัว
ก็เหลืออีกตัวหนึ่งก็คืนนี้น่าจะคืน สุดท้าย
You should be able to handle it. I don't want to repeat
อืม
อันนี้มี 3ตัวแล้วเหรอ
myself.
มันเล่นเป็น
เอ้ย
Not
เวลามั้ง
4 ตัวแล้ว
look inside these documents.
เกมเนี้ยมันแบบ
ไม่ตอนต่อไปก็ต้องตี
ช่วงหนึ่ง
4อะดิ
เออ
All right. I'll leave you to it now. Good luck.
ไม่ทำไมเสียงมึงเป็นอย่างนั้นนะปกติมึงมั่นใจไม่ใช่เหรอ
ฉันคิดว่าฉันไม่มีที่เดินแล้วนะ
ดูเหมือนว่า ฉันจะไม่มีทางเลือกเลยนะ คุยกะลี
<laughs> ดูด้วย แม่
มาแล้วไอ้ห่า
เป็ดดี
<laughs> เป็นดีกันเลย <laughs> หวานใจมหาชนมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ทางนี้มันไปไหนเนี่ยทำไมมันลงข้างล่างเงี้ย
เอ้ยทำไมไม่เปิดอ่ะทำไมไม่เปิดอ่ะ ทำไมข้างหลังไม่เปิดอ่ะ
เฮ้ยเปิดมาเจอเฟรดดี้เลยเปิดมาเจอเฟรดดี้เลยเปิดมาเจอเฟรดดี้เลย
อะไรไม่เปิด
โอ้โหไอ้
เฮ้ยมันมีหลายตู้ก็จริงแต่มันทำไมมันซ่อนได้ไม่กี่ตู้เองวะ
เหี้ย พวกมึงจะเปิดมาเจอเฟรดดี้เลย
ก็
อะไรวะ วันนี้ชิคเก้นจ็อกกี้อยู่ มันอยู่ห้องตู้เกมไอ้เหี้ยมันเต็มไปหมดเลยอ่ะเราต้องทำอะไรนะต้องเก็บ document 10 อันเองเว้ยเพื่อน
เออ
เราทำได้เว้ย
ไอหาตู้ด่วนไอหาตู้ด่วน
เฮ้ยแม่งมา โอ้โหเย็ดเข้เพื่อนกูโดน
อุ้ย
อี
ไอ้เหี้ย
<coughs> ไอตินหาตู้เลย ไอสัตว์
ไอ้ตรงท่อเก็บยัง
เก็บแล้วเก็บแล้ว
โอเคเหลือไอ้ตรงที่เดียว เอ้ยเอ้าเหี้ยแอบตู้เลยน้อง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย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  ไปแล้ว พี่ไปก่อนนะน้องเข้าตู้แล้วจังหวะนี้พี่ไวมาก
เฮ้ยเสียง
ไอสัตว์ กลับเข้าท่อเหมือนเดิมเลย
ไอ้ต้าดีกว่ามาเร็ว ไอ้ต้า
กูกลับไม่ได้ไอ้เหี้ย
กูรอปิดประตูให้อยู่
เอ๊ะ
แม่งมากันพิตตี้ อยู่ข้างนอกนานไม่ได้มันรู้ มันมาแล้วมาแล้วมันรู้มือมันรู้มือ
โอ้ยไอสัตว์รู้มือจริงด้วย เห็นรู้มือจริงด้วยโอ้โหแม่งอยู่กันเป็นตี้เลย
โอ้ยมาเข้ามาแล้วไปแล้วเข้าตัวไปแล้ว
เฮ้ยกูกำลังคลานกลับไปห้อง โอ้โห
มึงจะโหดหาพ่อมึงเหรอ I don't feel so good ไอ้เหี้ยประโยคสไปเดอร์แมน โอ้กลายเป็นผงเรียบร้อยไอ้เหี้ย ไม่ใช่ผิดเรื่องหรือเปล่า
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ้าวไอ้ต้าตาย
อ่ะมันถือว่าต้าไม่รอดเหรอ เฮ้ย intermission เหี้ยอะไรยังมีอีกเหรอ
เนี่ยไอ้ต้าหายไปแล้ว
เอ้า
ใช่ใช่ใช่กูตายกูตาย
เหี้ยแล้วไอ้
ไอ้เหี้ยชุบไม่ทัน
โอ้ย
อ้าวทำไมมันยังขึ้นหน้ากู
ที่นี่มันอะไรกันนะ
อ๋อมันอยู่อ๋อไอ้ห้องนี้ห้องที่มันติด
ฉันต้องหาทางที่จะพังแผ่นไม้เนี่ย
Hey,
วันนี้มึงไปทำอะไรตรงนั้นเนี่ย นายไม่ควรจะไปอยู่ตรงนั้นไอ้ควายอ๋อไม่ใช่
you're not supposed to be here. You were supposed to leave with the documents. I don't understand.
นายควรจะออกมา กับ
Keep going around to see if you can find anything to get you out of here as soon as possible.
พวก แฟ้ม ข้อมูล
There's a problem with the ventilation system. That was not
มันมีปัญหาเกี่ยวกับช่องลม ระบบช่องลม
Something touched it.
เอา
You'll have to manually open the entrance door. You need power for the door. Just please, try your best to do it quickly, all right?
อ่ะโอ้โห
โอ้
เหยียดมากไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยแล้วแม่ง golden skin ทองไอ้เด้อ
หนัก
skin ทอง <laughs> หมีแต่งไอ้เหี้ย
หมีแต่ง
เฮ้ยแล้วมันเล่นยังไงวะเนี่ย
โอ้ยอย่าเพิ่ง
อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วมันเล่นยังไงวะเนี่ย กูวางกับดักก่อน มันเล่นยังไงวะเนี่ยด่านเนี้ย
restore panel
มันไอของไอ้ไอ้มันมีไอ้นี่อยู่อะชะแลงอะไอ้ไอ้เก็บชะแลงมาอยู่เออนั่นไง
ไปไอติมมานี่มา
โอ้ยมันต้องมอง
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ย กูจะตายกูจะตาย
เออ
ชิคเก้นโชกี เฮ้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 
อ่าเรียบร้อย
ให้พ่อมึงอ่ะเล่น
เลือดกูมิดหลอดแล้วอะ
ไอ้เหี้ยไอ้ Golden Freddy แม่งตัวยากเลยแต่มันมีสี่ที่เองเว้ยมึงทำได้เว้ยไอ้ความหวังของบ้านเมืองอ่ะ กูโดนหลอกหลอนวิญญาณหลอนเข้าไปแล้ว
อ้าว
<laughs> เรียบร้อย Golden Freddy แม่งกะหรี่
คือมันต้องมองหรือมันไม่ต้องมองวะ
มันคือมันจะ
ไม่ต้องมองว่า
มีเวลา warp มันเว้ยไอ้เหี้ยเนี่ย มันจะกระพริบกระพริบแล้วมันจะ warp มาไม่ต้องมองก็ได้มั้ง
ออกดับเลยทีนี้ดับยาวเลย
เอาแล้วไงอะไรเงี้ย หมดละ
ล็อบบี้ <laughs> ล็อบบี้
ล็อบบี้เรเยส